ครับ อุ้ย แบบนี้แล้วครับ
อะไรวะ
ของแปลกครับ นี่ครับเป็นเหมือนที่ผมต่อไซโยกก่อนหน้านี้เลยครับ นี่ไง สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขานะครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับทางช่องฮาร์ทนกเขาใหญ่นะครับผม วันนี้ก็มาต่อนก ป่าภูเขาสูงเมืองกาญนะครับผมให้ดูบรรยากาศกันครับ นี่ครับผมบรรยากาศดีมากครับผมอากาศครึ้มๆหน่อยนะครับไม่ค่อยมีแดด แต่นกก็ไม่ค่อยอาดนะครับตรงนู้นฝนตกแล้วนะครับ นู่นก็ฝน ขาวมาเลยครับผมแต่บรรยากาศดีครับผม แสงแดดก็มีหน่อยนะครับแต่ไม่มี <laughs> พระอาทิตย์นี่โดนเมฆบังไปหมดครับผม มาดูว่าเจ้าแวมไพร์นะครับผมจะพิชิตเฉลยตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับผมก่อนที่จะรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันครับ พามาดูครับผมหล่อแค่ไหนครับ อุ้ย แบบนี้แล้วครับ
อะไรวะ
ของแปลกครับ นี่ครับเป็นเหมือนที่ผมต่อไซโยกก่อนหน้านี้เลยครับ นี่ไง หัวทองหัวทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ
เฮ้ยหัวด่างวะ แปลก
หัวทองเขาเรียกหัวทอง
มีในพจนานุกรมไหมเฮ้ย
มี ตัวทองยังมีเลย ว่าอาจจะจับยากนิดนึงครับ
เฮ้ยหมึกเข้มดีวะ
เฮ้ยสร้อยคอสวยด้วย
เออ
อาจจะแกะยากหน่อยนะครับ
ได้ยินเสียงขันโยนยัง
เฮ้ยเพาะเพาะ
ไม่ขันโยนนะได้ยินยัง
ตัวนี้
เพื่อมันสามกุกเรียกลงกุกหรือเปล่า
ฮะ
โป่งฟ้า
เอ้ยยะ
อ่า
มันมากกว่าโป่งฟ้านี่สามกุกอะ
อะไร
ดับเบิลโป่ง โป่งฟ้ามันสองกุกแม่โอ้ยดินดินแรงไปหน่อย
ดาวเรืองดาวเรือง
ดินแรงไปหน่อยครับดินแรงไปหน่อย อ่าบอกแล้วของดี
อ่ามีบัวแต้มครับ
ไหนเลย งะของดีเลือด <laughs> นี่
แถมแถม
นี่นี่
เฮ้ย
นี่ อ่า เป็นไงเป็นไง
ลูกผสมเปล่าวะ
อ่า
ฮะ
หัวด่าง
หัวด่างหางด่าง
ปีก ปีกถ้ามองดีๆออกออกออกด่างๆนี่
เออปีกขาวด้วย
ทีเด็ดครับของแปลก
ลูกผสมเปล่าวะ ฮะ
หางขาวอ้าวนี่ไม่ใช่ครับ
ฮะ
<laughs> นี่นะครับผม ที่จับออกมาจากพะเนียดเมื่อกี้นะครับเฉลยแวมไพร์นะครับ ตัวนี้เป็นบัวแต้มนะครับผม ถือว่าทีเด็ดของป่าภูเขาสูงครับ และอีกอย่างครับดูหัวครับ นี่ครับ หัวเป็นสีทองทองนะครับขนทองทองนะครับลายแปลกๆนะครับ แล้วก็หางครับ จริงๆปลายปีกก็มีนะครับ เป็นนกที่ ถือว่าแปลกครับผม หรือ ของดีแบบฟุกๆด้วยครับแต่ว่านกก็เหมือนถ่ายขนครับตัวนี้ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรครับผมก็เลยเรียกหัวทองไปครับ <laughs> ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมมาดูให้ลายปีกชัดๆครับว่าจะ ลายปีกสวยแค่ไหนแต่นกเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหล่อครับตัวนี้ นี่ครับเฉลยเจ้าแวมไพร์ครับ นี่ครับให้ดูครับ ลายสวยนะครับ นี่ครับออกด่างๆนะครับ อ่าครับเนี่ยเป็นลายๆ หัวด่างหัวออกขาวๆทองๆนะครับ นี่ครับเหมือนกัน นี่ครับ ดูข้างในสวยตัวนี้อาจจะมีเลือดนิดนึงครับปล่อยให้ติดพะเนียดนานเกินไป นี่ครับ ดูแข้งครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับถ้าเกิดเห็นไม่ชัดนะครับ นี่ครับบัวแต้มสวยงามครับ ถือว่าทริปนี้นะครับวันที่สองนะครับของทริปสองวันหนึ่งคืนนะครับเจ้าแวมไพร์จัดตัวแรกมาแล้วนะครับ หลังจากที่ช่วงเช้าใส่แล้วฝนตกฝนตกนะครับทริปนี้เขาเป็นพระเอกครับจัดมาสามแต้มครับผมแวมไพร์ นี่ใส่ห่วงขานะครับ number สอง แปดนะครับหรือศูนย์สองแปดนะครับตัวหัวด่างๆเนี่ยครับผม เดี๋ยวใส่เลข number ครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูชัดเจนนะครับไม่ต้องกลัวครับพวกนี้ ชัดเจนอยู่แล้วครับนี่ครับ หัวแต้มนะครับตัวนี้ อ่าเรียบร้อยครับผมนี่ สองแปดครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับทริปสองวัน หนึ่งคืนนะครับที่ป่าสูงเมืองกาญนะครับผม วันแรกก็ทองผาภูมินะครับส่วนวันที่สองมาเล่นไซโยกนะครับก็ถือประสบผลสำเร็จได้นกกลับบ้านไปครับผมทริปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ